สวัสดีช่วงบ่ายครับ วันอังคาร นะครับ ให้ไอหมีนะครับมาไถกบฟางแล้วนะครับตั้งแต่ก่อนปีใหม่ แล้วก็มาถ่ายแล้วเทื่อนี้เป็นเทื่อที่สามนะครับความพยายามเทื่อที่สาม ถ่ายรอบก่อนนี้ ไอ อัพโหลดบ่ได้นะครับ รอบ รอบแรกนั้นวันที่หนึ่งมกรา นะครับรอบสองวันที่แปดนะครับอัพโหลดบ่ได้ เทื่อนี้เป็นเทื่อที่สามนะครับถ่ายอีก ปัญหาของรอบนี้ก็คือ แบต แบตนะครับแบตสิเบิดแล้วเหลือ สี่เปอร์เซ็นต์ จักสิได้เท่าใด อ่ะให้ไอ้หมีมาไถแล้วเพิ่นบอกว่า ไอ้ เพิ่นว่าเป็น บักม่วงเป็นดอกหลายปีนี้เพิ่นว่านะครับ ก็เลยออกมาถ่ายเบิ่ง กะ หลายหลายอีหลีอยู่ครับเนี่ย คือยังต้นนี้นะครับ ทั่วไปเบิด นะครับ แต่ว่าบ่ทันได้เห็นใน ความเป็นดอกนี่หลายหลายอยู่นะครับ หลายกว่าทุกปีอยู่ ปีนี้ก็เข้าปีที่เจ็ดแล้วนะครับ เหลือไฟใหม่ เนี่ยดอกหลายๆอย่างสิเลยครับ คือต้นนี่ทั่วไปเบิดนะครับ แต่ว่าบ่ทันได้เห็นหน่วย บ่ทันได้เห็นในนะครับ เนี่ย ตอนนี้แบตใกล้สิเบิดแล้วเหลือแค่ สามเปอร์เซ็นต์ ที่แรกย่างทั่วมันก็เป็น ย่างทั่วให้หน้านะครับทั่วหน้า มันก็ใช้เวลาประมาณสามสิบกว่านาทีอัพโหลดบ่ได้นะครับ แต่ว่ามามื้อนี้ กะว่าสิเวลาบ่ให้โดนแห้งนะครับ เอาให้เวลาหน่อยกว่าสามสิบนะครับ แต่ว่าก็ปัญหาก็คือแบตแหละครับบัด แบตสิเบิดละสิได้อีกจักคราวบ่บุ ยังบ่ทันได้เห็น ในนะครับเห็นแต่ดอก เพราะว่า มารอบแรกก็เป็นดอกแล้วนะครับตั้งแต่หนึ่ง หนึ่งมกรานี่เป็นดอกบางส่วนแล้ว โอ้สิได้ถ่ายจนแบตเบิดพุ่นน้อย คือมืดแต่มึง นะครับ เป็นดอกหลายอีหลีอยู่นะครับเดี๋ยวเราไปเบิ่งมุม หัวหน้าทางพุ่นนะครับ สามต้นหลักๆนะครับเป็นก้อนหมู่มาสองสามปีแล้วไปเบิ่งว่าเป็นจังไดโอ้ แบตหอดบ่เนาะสองนาที นะครับ บ่ได้เบิ่งบ่ได้เตรียมมานะครับ จุดนี้ เพราะ หูเรื่องเวลาแล้วก็ มีปัญหาเรื่องแบตคือเก่า นะสามต้นหลักๆอยู่หัวมุม นี่ครับ มุมสุดท้าย ข้ามไปหันกับเขตแดนเลยครับ ดอกนี่หลายครับ ดอกหลายคือไอหมีวาอยู่ครับ แต่ว่าบ่ได้เห็นใน ดอกหลายเป็นพิเศษ หลายกว่าทุกปี นะครับ จุ่มๆอยู่ก็มี นะครับนี่ก็แดดแล้ว ยังไม่ได้เห็นจากไหนนะครับ แบตเหลือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วเดี๋ยวก็คือสิได้ปิดแล้วครับ เดี๋ยวสิปล่อยให้ดับไปเอง บ่ฮู้ว่าสิบันทึกให้บ่ <laughs> ยังบ่เห็นในนะครับ นี่ไอ้หมีมาเบิดแล้วครับ มาไถ ก็ฟังไว้เบิดละ นะครับไอ้ เหลือสามหล่องหน่อยๆทั้งผุน นะครับเดี๋ยวไปเบิ่ง เหลือสามหล่องหน่อยๆ มือเพิ่นมาเนี่ยมันรถยางหัวก็เลยได้ไปป่า มามือที่สองแล้วนะครับ เพราะมือแรกทั้งลุ่มผุน มือสองก็มาทั้งผีนะครับเนี่ย ให้ตัวหน้านี่กับบ่ได้ไถ ก็คือเสียใบเลยครับ ปีที่แล้วนะครับนี่ให้ให้หน้าหน่อยๆจังซี่นี่ นะครับมันละสิได้เขาเนี่ยได้กว่าทุกปีเนี่ย นะครับใส่เขาแอลออน สิคือๆนะครับ ก็เลยมาไถกบฟางไว้ โอ้ ดอกต้นนี่นะครับ ทั่วไปเบิด บ่เบิ่งอีกเทื่อตอน จับเป็นในนะครับมันสิซ้ำใด แต่ว่าเป็นดอกนี่โพดก็ทุกปีแล้วล่ะ เอาแบตเบิด เดี๋ยวสิถ่ายจนดับลองเบิ่งนะครับมันสิบันทึกให้บ่ เป็น สีแดงแล้วนะครับ ตอนนี้ก็อยู่มาประมาณห้านาที ว่าสิอยากได้จักยี่สิบนะครับ ยี่สิบกว่าๆเป็นตาอัพโหลดง่าย คิดว่า นะครับนี่อู้ต้นนี้ก็เป็นครั้งนี่ติดหนทาง เดี๋ยว ดอกเข็มปานีนาสิมีในให้เห็นนะครับ เดี๋ยวเบิ่งกัน เออโถ คือขึ้นกล่องพอดีเลยตรงนี้ นะครับ เบิ่งไกลๆเป็นดีกว่าทุกปี นะครับ โอ้ยบ่ได้ชาร์จแบตมานะครับอาจสิได้แค่ส่วนบนนี่แหละครับ ทางล่างนะครับ คือสิบ่ได้ย่างลงไป เดี๋ยวก็สิเบิดหยุดน้ำแถวๆนี้ล่ะ บ่ทันได้เห็นจักในนะครับ บ่แน่ใจว่าอยู่ต้นใดมาไทยรอบก่อนนะครับเห็นใน ได้เห็นในอยู่ ตอนนี้มีแต่ดอก ดอกผลอุ้ยผลทั้งผลแห้งดอกคักครับ ตอนนี้อยู่หน้าธงนะครับ ความพยายามเธอที่สาม ออกมาถ่ายอยู่หน้าธง น่าสิอัพโหลดได้อยู่ครับนี่แบตเบิร์ดน่าสิบ่ถึงสิบนาทีดอก ตัวสามสิบนี่อัพโหลดอยู่สองสามมือก็บ่ได้นะครับพยายามแล้ว สองเทื่อพร้อมนะครับมาถ่ายแล้วสองเทื่อ วันที่หนึ่งกับวันที่แปด บ่ได้นะครับ จักมีปัญหาหยัง อู้นี่ต้นนี่ ดอกหลายๆนี่มีในให้เบิ่งบ่ ในน้อยในใหญ่ ทั่วเบิดพอด นะครับต้อง โอ้นี่เด้ นี่ครับโอ้ย ในบ่ใหญ่ปานใดครับแหล่ๆนี่ กับประมาณ เกือบซ้ำหัวอีโปครับอย่างนี้เอาฮะก็ได้เห็น สองใน บ่ใหญ่ปานใดครับแต่ว่าดอกหลายแฮง โอ้ ฝุ่นอยู่เทิงฝุ่นเห็นในอีกในหนึ่ง เห็นเม็ดอีกเม็ดหนึ่งนะครับ ดอกทั่วต้นเลย ต้นข้างกันกับดอกลายคือกัน นะครับแต่ว่าในบ่ใหญ่ มันบ่ทันอวบนะครับ นะครับ เนี่ยออกไปนี่ก็ไฟใหม่ครับ ที่เห็นนี่ก็คือเหลือไฟใหม่มากนะครับ นี่ สุดลงไปทางหลุม นะครับ อันนี้เพิ่นว่าบ่กล้าเขาไปแห้ง บ่กล้าไถเขา ไปแห้งแล้วมันถึกดอกดอกมันหลายเพิ่นว่าปีนี้ เพิ่นก็ เวียนเอา ไถออกมาก็โอเคอยู่ครับ ปีที่แล้วก็ได้เขานะครับให้น้อยแต่ว่าให้ใหญ่ทั้งลุมส่วนลุมนั่น บ่ปานใด นะครับต้องปรับอีก ต้นบางต้นก็เหลือเครื่องจังซี่นะครับ เครื่องทั้งผุ่นไม้เครื่องทั้งพี่ยั่งจังซี่นะครับ ก็เหลืออยู่ หกเจ็ดแถวนะครับ ดอก เอ็น อาร์ ครับหน้านี้มีดอก เอ็น อาร์ นะครับ อยู่หัวทั้งผุ่นก็มี โอเค น่าสิเบิดแล้วครับ ต้นนี้เป็นสากโมนะครับ ต้นนี้ถือว่าใหญ่สมบูรณ์กว่าหมู่นะครับ แต่ว่าปีนี้เป็นสา มันสูงผดบ่เด้อ นี่นะครับ ยังจุ่มๆอยู่ ส่วน บานแล้วก็มีอยู่นะครับ นี่ต้นนี้สิต้นสูงใหญ่เป็นพุ่มกว่าหมู่นะครับ เป็นหน่วยก้อนหมู่นะครับตั้งแต่ สองสาม ปีที่แล้ว ปีหลายปีบอนะครับ ปีนี้ออกสายจังน้อย แต่ว่าก็ถือว่าสมบูรณ์อยู่ ครับ นาทงกับประมาณนี้ครับ กลางเดือนหน้านะสิได้ออกมาถ่ายนะครับมาเบิ่งว่า มันจับเป็นในหลายบ่นะครับ เพราะว่าเป็นดอกหลายเป็นพิเศษนะครับ ดอกหลายก็คู่ปีเนี่ย มันไอ้นี้มาไถไว้ครับ เขาทา มันได้มาได้ครับ ให้หน่อยๆอย่างสินะครับลอกหน่อยๆ <laughs> โอ้เหลือไฟเพิ่นก็ เป็นดอกดีอยู่นะครับต้นที่สองแต่ว่าไกลนิดนึง เป็นขี้ดินทรายเลยนะครับ ขี้ดินทราย น้ำหลายดีบ่ปีนี้หรือยังไงนะครับ จังได้เขาแน่ โอ้ได้สิบเอ็ดนาทีย้อนนี้ตัวนี้ แบต สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับเดี๋ยวเราสิถ่ายไปจนตัดพุ่นละ เรียบร้อยนะครับแถวฝั่งนี้ กกว่าอยู่ได้นะครับ ถือไฟ อยู่ได้ตายบางส่วน น่าสิได้เอาออกแล้วครับมันดำแล้วบ่มีใบขึ้นมาแล้ว บางต้นก็เหลือ ประมาณเหลือแต่ยอดน้อยนึงนะครับ ต้องเอาออกแล้ว แต่ว่าก็บ่น่าสิปลูกใหม่แล้วนะครับ อาจจะเป็นแนวอื่นคันแม่นปลูกนะครับเอาแบบบ่ต้อง บำรุงรักษาปานใด เพื่อไฟมาอีกก็สิบ่ได้ เสียดายแรงนะครับ <laughs> เนี่ย คือจังซี่นี่ก็เหลือ ไอ้งาหนึ่งนะครับ ไถมาไถปีที่แล้วนะครับ ประมาณครบปีนี่แหละมันไถบ่เข้า หญ้าไว้หน้าหลายๆ ตัวนี้ไถไว้แต่ว่าหญ้าไว้หน้าก็ขึ้นอีกคือเก่านะครับ มาเบิ่ง เอ่อ ไถก่อนหว่านนี่มันสิ เข้าบ่นะครับ จุดเริ่มต้นมาจากไร่นี่ครับ ปีก่อนนั่น ลองเฮ็ดไร่นี่เบิ่งนะครับไร่เดียว ไร่ติดข้างล่างนี่ มันคือจั่งได้ข้าวแหน่เพิ่นก็เลยลองเฮ็ดเบิดบาดนี้ครับ ลองไถเบิดหว่านเบิ่ง พัดได้ผลอีหลีนะครับ ปีนี้ก็เลยสิเฮ็ดต่อ นะครับ นี่ ที่แรกลองไร่นี่ไร่เดียว ที่เหลือ ปล่อยให้หญ้าขึ้นนะครับบ่ได้เฮ็ด